นางนงเยาว์ จิรันดรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ค่ะก็พูดถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงนะคะบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยังคงมีมนต์เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียรวมไปถึงนักท่องเที่ยวไทยด้วยโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ก็ร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่และก็พันธมิตรร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างแรงจูงใจให้กับนักท่องเที่ยวอาทิโครงการ Go South Multiverse สงขลาเที่ยวใต้เสริมพลังบุญหนุนพลังใจรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีงาน Amazing สงขลา Love Wins ร่วมแสดงความยินดีกับทุกความรักและเฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมค่ะรวมไปถึงเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้กับงาน Wonderful of Love ค่ะวาเลนไทน์ใต้แสงพลุและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายซึ่งจะมีกันตลอดทั้งปี หกแปด เลย โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวที่สงขลา หกจุดเก้า ล้านคนค่ะ ส่วนในปี หกแปด นี้นับตั้งแต่ช่วงเขาดาวมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวแล้วกว่า เก้าหมื่นสามพัน คนและคาดว่าตลอดทั้งปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่จังหวัดสงขลาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
อืมก็เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวที่รัฐบาลพยายามที่จะอัดอีเวนต์นะฮะแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องถ้าดูในครึ่งปีแรกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีวาเลนไทน์เนาะนะฮะแล้วเดี๋ยวก็อีกไม่กี่เดือนก็เป็นงานใหญ่เลยนะฮะสำหรับงานสงกรานต์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
มหาสงกรานต์ซึ่งนักท่องเที่ยวต่างก็ปักหมุดมาเที่ยวที่ไทยนี่แหละค่ะ
ใช่ เออเพราะว่าปีที่แล้วนี่ทำได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะเดี๋ยวรอดูปีนี้นะครับ
ค่ะ